สวัสดีสวีดัตนะครับ สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเอาปลัดขิกมาให้ชมนะครับ นี่เลยปลัดขิกของหลวงปู่ฟักหรือว่าหลวงพ่อฟักหน้าตาจะเป็นเช่นนี้ นะครับ นี่เลยนี่เลยนี่เลยจำลักษณะไว้นะครับ จำลักษณะไว้นะครับ มีจานทั้งตัวทั้งองค์เลยเนี่ยครับ เนี่ยนะปลัดขิกดันดะนะครับปลัดขิกดันดะ ของหลวงปู่ฟักหรือว่าหลวงพ่อฟักนู่นเลยครับ เขตจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นี่เลยครับปลัดขิก <coughs> ของหลวงพ่อฟักนะครับ จุดสังเกตคือนี่นี่จะมีตุ่มเม็ดงาสามตุ่มนะครับ ร้อยเจาะแล้วก็มีเนี่ยทำมาจากเม็ดงานะครับทำมาจากงาช้างนั่นแหละมาอุดไว้นี่คือ ปลัดขิกนะครับ ของหลวงพ่อฟักหรือว่าหลวงปู่ฟักนะครับ นะมีอยู่ด้วยกันสองตัวสองอันนะครับนี่เคยเนี่ยนะ นี่เลยปลัดขิกของหลวงพ่อฟักนะครับ ประจวบคีรีขันธ์นั่นเลยนะเออไปทางใต้นะนะครับเนี่ยจุดสังเกตคือต้องมีสีขาวๆก็เรียกงาสีขาวนะครับนี่คือ หลวงพ่อฟักนะครับปลัดขิกดันดะนะครับ สำหรับคาถาบูชานะครับนะโมสามจบก่อนนะครับ แล้วก็ท่องกันหะเนหะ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 นะหิหะหุนะหิหะหุจัจฉะดันดะจัจฉะดันดะแค่นี้เองครับ หัวใจของปลัดขิกของหลวงพ่อฟักนะครับ เป็นคาถาหัวใจโจรนะครับอ่า กันหะเนหะกันหะเนหะนี่คือคาถาหัวใจโจรนะครับ แล้วก็พุทธคุณก็เด่นทาง เมตตามหานิยมเรียกทรัพย์ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีประมาณนี้ครับ นี่คือปลัดขิกของหลวงพ่อ ฟักนะครับแห่ง จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ เนี่ยครับจำให้ดีนะครับลักษณะเป็นปีกๆเงี้ยครับเป็นปีกๆเนี่ยนะ เออ นี่เลยมีเม็ดงาสามจุดขาวๆนี่แหละครับ อันนี้คือปลัดขิกของหลวงพ่อฟักนะครับ เขาจะจานเหมือนกันเลยครับ นะเนี่ยจานเหมือนกันเลย อาจารย์เหมือนกันเลยของหลวงพ่อเดียวกันนะเนาะ คาถาตัวเดียวกันไม่ว่าทำตอนไหนพร้อมกันหรืออะไรเนี่ยนะจะจานเหมือนกันเลยดูสังเกตนะครับเนี่ยจานเหมือนกันเลย นะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนนะคะ เออเนี่ยนะจะจานเหมือนกันเลย อาจจะจานเหมือนกันเลยครับเนี่ยนะตรงมีตัวอุด้วย นี่แหละครับจัชะดันดะเออเนี่ยครับ นี่คือของ หลวงพ่อฟักนะครับ แห่งแดนเขตทางใต้นะครับ เด่นทางเมตตามหานิยมแคล้วคลาดประมาณนี้ครับนี่คือ ปลัดขิกของหลวงพ่อฟักคือปลัดขิกดันดะนะครับ กันหะเนหะนะครับคาถา บูชากันหะเนหะกันหะเนหะนะหิหะหุนะหิหะหุ อ่าเนี่ยนะ เนี่ยชะชะดันดะตันชะกันหาเนหะกันหาเนหะนะหิหะหุชะชะดันดะเออ เนี่ยครับคาถาแดนคนทางใต้จะจะนิยมทำไปเป็นพวกปลัดขิกนะปลัดขิกหลวงพ่ออีก็ดี นะครับหรือว่า หลวงพ่อฟักก็มีและมีอีกหลายท่านนะครับ เนี่ยครับเมตตามหานิยมพอดีผมมีอยู่อยู่อยู่สองอยู่สองอันนะสองสองตัวนะครับ นี่เกิดปลัดขิกดันดะนะครับ มีไว้ก็ดีนะครับอืม พุทธคุณดีอยู่แล้วนะครับนี่คือเป็นในแง่ของเครื่องราง สำหรับไม้ที่มาทำนี่ก็ เป็นเป็นพญางิ้วดำนะครับเป็นพญานิ้วงิ้วดำไปทำนองนั้นนะครับ พญางิ้วดำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดติดตามในตุ่มในที่ตัวหนังสือสีแดงๆดำๆนะครับกดติดตามครับจะได้ทราบคลิปใหม่ของผมมีอะไรมั่ง สวัสดีครับ ขอให้โชคดีนะครับ เอฟ ซี ของผม